สำหรับศูนย์บันดาลไทยนั้นเป็นแนวนโยบายของท่านปลัดกระทรวงต้องการให้มีการจัดตั้ง ศูนย์บันดาลไทยนะครับเพื่อจะเป็นการเปิดพื้นที่ให้ชุมชนได้มีแหล่งเรียนรู้ในด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมเป็นแหล่งถ่ายทอดภูมิปัญญาที่เป็นเอกลักษณ์ทางด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมและก็เป็นแหล่งรวบรวม แหล่งข้อมูลที่เป็นศูนย์กลางเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ ทางวัฒนธรรม ซึ่งบรรดาสินค้าของชุมชนนะครับที่เป็น ซีพอร์ต นั้นก็จะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมนะครับและพัฒนารูปแบบ นะครับเพื่อเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ ตัวผลิตภัณฑ์สินค้าสำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยได้จัดทำโครงการ ส่งเสริมศูนย์บันดาลไทยเราได้มีการเปิดศูนย์บันดาลไทย จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับโดยท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่ง จังหวัดเพชรบูรณ์นั้นได้มีการ ส่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าทางวัฒนธรรมเนี่ย ไปให้คณะกรรมการของระดับกระทรวงได้พิจารณาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับเราได้สินค้าทางวัฒนธรรมก็คือเครื่องเบญจรงค์น้ำทองชุดอารยธรรมสีเทพลายขนแคะนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับผ้าสิ้นหัวแดงตีนก่านไทยหล่มนะครับครับซึ่งในปีนี้ ก็มีผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมอีกชิ้นหนึ่งก็คือผ้าเขียนเทียนนะครับได้รับ รางวัลเหรียญทองแดง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ตลปัดหญ้าแฝกกลุ่มหญ้าแฝกท้ายดงอำเภอวังโป่งนะครับได้รับรางวัลเหรียญทอง และอีกรางวัลหนึ่งก็คือเสื้อ แขบลานนะครับ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงนะครับศูนย์บันดาลไทยของเรานั้นนอกจากเราจะ มีที่ตั้งอยู่ที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วซึ่ง สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับตลอดเวลาในเวลาทำการเวลาของทางราชการ นอกจากนี้ใน การดำเนินงานในพื้นที่ต่างๆนั้นเราก็ได้มีการ ไปจัดเป็นนิทรรศการเคลื่อนที่นะครับยกตัวอย่างเช่นเราไปจัดเป็นโรดโชว์ที่งานเทศกาลวิสาขบูชาณวัดบึงศรีเทพรัตนารามอำเภอบึงศรีเทพแล้วก็ ในงานประเมินโครงการหมู่บ้านศีลห้าณวัดพดุงราชอำเภอวังโป่ง งาน โครงการวัฒนธรรมการท่องเที่ยวต้นไม้ใหญ่รุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมีณวัดนายาวอำเภอเขาค้อนอกจากนี้นะครับเรายังได้มีการจัดอบรมต่อยอดผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมนะครับซึ่งได้จัดไปที่วัดโคสาอำเภอหล่มสักเมื่อเร็วๆนี้นะครับสุดท้ายนี้นะครับเราก็หวังว่าศูนย์บันดาลไทย อาจจะเป็นพื้นที่ทางวัฒนธรรมนะครับให้กับ ชุมชนที่จะนำสินค้ามา เผยแพร่นะครับซึ่งเรายินดีจะเผยแพร่สินค้า ของชุมชนซึ่งซึ่งเป็นเครือข่ายของเรานะครับ และก็หวังว่าศูนย์บันดาลไทยเนี่ยจะเป็น แหล่งที่จะเชื่อมโยงระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย นะครับ จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะครับและก็ เป็นที่รู้จัก ของ ผู้ใช้สินค้าโดยทั่วไปนะครับ